สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมไทยอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเมนูสาคูใบเตยกะทิสดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำตัวสาคูกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือ น้ำเปล่า น้ำมะพร้าวอ่อน น้ำตาลทรายขาว ข้าวโพดฝานบางๆ เป็นข้าวโพดดิบนะคะ ใบเตยมัดหนึ่งมัด เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็สุดท้ายสาคูใบเตยหรือว่าสาคูสีเขียวค่ะ แม่ซีเลือกใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่าเป็นยี่ห้อประจำนะคะ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ตามชอบที่สามารถหาซื้อได้สะดวกนะคะ อีกอย่างหนึ่งยี่ห้อนี้เป็นเกรดส่งออกค่ะ ฉะนั้นจะมีความสะอาดแล้วก็ได้มาตรฐาน เวลานำไปทำขนมเนี่ยไม่จำเป็นต้องล้างก่อนเลยค่ะ ก่อนจะไปต้มสาคูแม่ซีขอเพิ่มความหอมให้กับขนมโดยการทำน้ำใบเตยเพิ่มลงไปค่ะ ตัวนี้เป็น option เสริมนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ แม่ซีใช้ใบเตยประมาณสามใบค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นใส่น้ำลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ วันนี้แม่ซีใช้กระทะทองเหลือง แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้หม้อหรือว่ากระทะธรรมดาก็ได้นะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วยใบเตยมัดหนึ่งมัด แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ เราจะต้มไปจนกระทั่งน้ำเดือดพล่านแล้วก็กลิ่นใบเตยออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ พอน้ำเดือดพล่านแล้วก็ใบเตยส่งกลิ่นหอมเพื่อนๆก็ช้อนใบเตยทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำมะพร้าวลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดอีกรอบค่ะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้เราก็จะใส่สาคูลงไปนะคะ ย้ำค่ะ น้ำจะต้องเดือดไม่งั้นสาคูจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ ก่อนใส่ก็คนให้เป็นวงกลมแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย รีบคนค่ะ หมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ คนให้ถึงก้นกระทะนะคะ สาคูจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ พอสาคูเริ่มสุกเล็กน้อยแล้วก็ดูแล้วว่าสาคูไม่ติดกัน เพื่อนๆก็ใส่ข้าวโพดลงไปได้เลยค่ะ ประมาณสองฝักนะคะ ที่แม่ซีใส่ลงไป จากนั้นให้ลดแก๊สลงค่ะ จากไฟกลางเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งสาคูเป็นตากบ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะ ผ่านไปสิบนาทีเป๊ะๆนะคะ มาดูตัวสาคูกันค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เป็นตากบแล้ว ลักษณะของตากบก็คือส่วนด้านนอกจะใส ส่วนข้างในเนี่ยจะเหลือจุดขุ่นขาวเล็กๆแบบนี้คือใช้ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆอย่ายึดเวลาตามที่ให้ไว้นะคะ ให้สังเกตสาคูของตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงกลางเนี่ยเหลือจุดขาวขุ่นเยอะๆก็ให้ต้มต่อไปนะคะ ตอนนี้ของแม่ซีได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ย้ำเลยค่ะ ห้ามใส่น้ำตาลทรายลงไปพร้อมกับสาคูตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะไปรัดตัวสาคูทำให้สาคูไม่สุกค่ะ เพิ่มความหอมใบเตยด้วยการใส่น้ำใบเตยที่เราทำไว้ลงไปนะคะ ใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะ คนให้เข้ากันค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ อืม เท่านี้แม่ซีก็พอใจแล้วนะคะ สุดท้ายเลยที่เราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ลูกตามชอบได้เลยค่ะ ใส่มากหอมมากอร่อยมากนะคะ ให้เดือดอีกนิดนึงก็ใช้ได้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาทำน้ำกะทิสำหรับราดขนมกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ หัวกะทินะคะ ใครจะใช้แบบคั้นสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้ค่ะ ตามมาด้วยใบเตยมัดหนึ่งมัด แล้วก็เกลือป่นค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อได้เลยนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมตลอดเวลาให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ ให้เกลือละลายค่ะ แต่อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ พอกะทิเริ่มร้อนแต่อย่าให้ถึงกับเดือดพล่านนะคะ ให้สังเกตว่ามีไอความร้อนขึ้นแบบนี้ แล้วก็เดือดขอบหม้อเนี่ยเป็นอันใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สได้เลย จากนั้นเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ขนมหวานของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆ ตักใส่ถ้วยได้เลย จากนั้นก็ราดน้ำกะทิลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ อืม น่าทานมากๆ ชิมกันเลยนะคะ อร่อยหอมหวานมันเค็มนะคะ ตัวสาคูก็สุกพอดีค่ะ ไม่เละแล้วก็ไม่แข็งนะคะ หอมใบเตย หอมมะพร้าวอ่อน อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ